ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ พา บรรดา FC นะครับ มาเที่ยวที่วัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ ที่ในจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง เป็น ปราสาทที่ตั้งอยู่ ภายในวัดเลยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ บรรยากาศร่มรื่น มี ต้นโพนะครับ อยู่ด้านหน้า ครับนี่ก็คือ ที่กรมศิลปากรนะครับได้มา สร้างเอาไว้นะครับ แต่มาบูรณะเอาไว้นะครับ ให้กับ ชาวอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ที่เป็นกรมศิลป์ก็ได้ดูแลนะครับบูรณะให้มีความสวยงามนะครับนี่ก็ต้องขอบคุณและชื่นชม กรมศิลปากรของประเทศไทยด้วยนะครับ ครับนี่ตัวภายนอกของปราสาทนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเดิน ชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับ ซึ่งปราสาท หลังนี้ก็อยู่ภายในวัดเลยนะครับภายในวัด นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับถนนเลยนะครับ ด้านนอกก็คือถนน ที่จะเข้าไปใน ตัว จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับภายนอกเป็น กำแพงด้านนอกนะครับซึ่ง ก็ อาจจะมี <laughs> ต้นหญ้าปกคลุมบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ก็ยังคงความสวยงามนะครับนี่คือบรรยากาศข้างนอก นะครับมีการตัดหญ้าดูแล สวยงามนะครับ นี่คือปรางด้านในนะครับ โอ้ความสวยงามของ ต้นโพนะครับ ธรรมชาติ เคียงคู่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็ จะเป็นวัด อะไรนะครับ วัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อย นะครับ มีจุดให้ถ่ายรูป นะครับเช็คอิน ที่ด้านข้างนี้ตรงนี้เป็นมาด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลัง ก็มีการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ดูแลดีมากๆอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับ ทางกรมศิลปากรของประเทศไทยเรา นะครับ ถ้า FC ท่านใดนะครับ ที่อยู่ ในละแวกนี้หรืออยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ แวะมา ชมมาถ่ายรูปมาเช็คอินได้นะครับ สวยงาม นะครับ ตรงอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ อีสานใต้ของเรา ที่ด้านข้าง โอบล้อมด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ นี่ครับคนดูแล <laughs> ต้องมีค่าผ่านทางให้ด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ซึ่งเมื่อวันที่ 29 มีนา นะครับ ก็จะมีพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ ประจำปี 2568 นะครับ ที่บ่อน้ำแห่งนี้ โอ้ นะครับ นะ เหนื่อยแล้ว ดูแลนานแล้วนะครับ ครับ เดินมาจนมาถึงขอบด้านหน้า นะครับด้านหน้าแล้ว นี่ครับ ดูบรรยากาศ โอ้ ร่มรื่นร่มเย็น นะครับ ธรรมชาติจริงๆ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปต่อเลยนะครับ นะครับ ทางซ้าย ทางขวา เข้าไปข้างในเลยครับ โอ้ยังคงความสวยงามอยู่นะครับ การจัดเรียงของชั้นหินนะครับ สวยสดงดงาม นะครับ ถือว่าเป็นปราสาทของคนไทยที่มีการดูแลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนภายในปรางที่อยู่ตรงกลางนะครับ ของด้านปราสาทก็ จะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คุ้มครอง นะครับ คู่บ้านคู่เมือง นะครับ ดูแลปกปักรักษา คุ้มครองในตัวปราสาทนะครับ นี่คือภายในนะครับภายใน นะครับภายในตัวปราสาท นะครับนี่คือกำแพงที่อยู่ด้านใน นะครับปรางที่อยู่ข้างในก็โอ้สูง ก็ถือว่า เป็นปราสาทที่มีความสมบูรณ์อีกปราสาทหนึ่งนะครับ <coughs> นี่แหละครับ <coughs> ปราสาทของคนไทย นะครับที่ ได้รับการดูแล เป็นอย่างดี นะครับ ก็ฝากถึง บรรดา พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้งที่อยู่ ที่จังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ หากเดินทางมานะครับ ถนนเส้น ที่จะเข้าจังหวัดศรีสะเกษ นะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ภายในวัด นะครับ มีเวลาสัก ครึ่งชั่วโมงก็แวะเข้ามาชมแวะมาถ่ายรูป นะครับ มาเช็คอินเพื่อ <laughs> เอาง่ายๆนะครับ สร้างความเป็นเจ้าของให้กับ ชาวโลกหรือบ้านข้างเคียงให้รับรู้นะครับว่า นี่ปราสาทของเรา <coughs> มีความ สวยงาม นะครับ แม้ว่าจะผ่านมาหลาย ร้อยปีนะครับ ก็ยังมีความสวยงามอยู่ นะครับ ก็ เชิญนะครับแวะมาชมได้นะครับ ปราสาทหลังนี้นะครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ